จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan ค่ะ มื้อนี้พามาเบิงดอกกล้วยไม้ที่อยู่ข้างหน้าต่าง อันที่ทำงาน Orthwanwaan ค่ะ เราดอกกลีบใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ ใหญ่ค่ะ เราจะมีจักกลีบแล้ว เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าช่อ เก้า เก้ากลีบค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่ง แล้วใหญ่ได้ค่ะ จนได้เอาอัน จนได้เอาอัน เขาฮ้องว่าหยังค่ะ นี่นะคะ อันตัวนี้นะคะ เอามาตึงกันไว้ค่ะ บ่ซั้นเรา ร่วงไปลงข้างล่างเบิดค่ะเพื่อนๆค่ะ รู้สึกจะย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ เออ ที่จริงเรางามเด้ เหลียวเห็นมาแต่ไกลนี่งามเด้เพื่อนๆค่ะ ค่ะ พุ่นน่ะ ใหญ่เติบ และอีกอย่าง เอ อีกกระถางหนึ่งที่อยู่ติดกันนะคะ สิบอกว่า เราเป็นดอกไม้ด่างได้บ่ค่ะ หรือว่าอันกล้วยไม้พันธุ์นี้เพิ่นฮ้องพันธุ์อิหยังค่ะเพื่อนๆ Orthwanwaan บ่ฮู้ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ นี่แม้เพื่อนๆค่ะ สีเรางามเด้อค่ะ อันนี้ก็หลายกีบอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆ <laughs> งามอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่ง หลายอยู่ค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสามดอก ค่ะ สิบสามดอกเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันเห็นแล้วสีสวย เห็นแล้วสีงามค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้นะ อันอาทิตย์นี้นะคะ ก็เลยมีความคิด เออ อยากโชว์เพื่อนๆบ้างค่ะ อยากแบ่งปันบ้าง ว่า <laughs> ติงตองคือจังหวัดวานวานก็ปลูกดอกกล้วยไม้ก็ออกดอกให้ชื่นใจอยู่เด้อจ้าเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เรารู้สึกจะออกเป็นโทนสีม่วงทั้งสองก่อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่กล้าจับเราโยกย้ายไปใส่ย่านเรา ย่านเราใจน้อยค่ะ ย่านเราร่วงหมด มีหน้าที่แค่มาหดน้ำสองมื้อสามมื้อก็มาหดเทื่อละเหยาะค่ะ ก็จะเอาน้ำโซดาหดค่ะเพื่อนๆค่ะ อันเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ โซดาค่ะ ก็จะเอาโซดานี่แหละค่ะหดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ Orthwanwaan จนมาฮอดพี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคน มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ